รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นักศึกษากศน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุกคนค่ะ คุณครูพินัทสุพิศลาแก้วสุวรรณรัตน์ครูอาสาสมัครประจำตำบลสบารัง สังกัดกศนอำเภอเมืองปัตตานี วันนี้ครูจะมาอธิบายบทที่ 3 การพัฒนาตนเองเพื่อการขยายอาชีพ ในหัวข้อที่ 2 เรื่อง การพัฒนาทักษะการขยายอาชีพให้เป็นลักษณะนิสัยค่ะ
ต่อไปจะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียน ขอให้นักศึกษาจดบันทึกลงในสมุดบันทึกการเรียนรู้ และทำแบบทดสอบก่อนเรียน ครูจะเฉลยคำตอบหลังจากได้อธิบายเนื้อหาบทเรียนนี้เสร็จสิ้นนะคะ เรามาดูแบบทดสอบข้อที่ 1 กันค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนข้อที่ 1 ข้อใดเป็นความรู้ทักษะของการประกอบอาชีพกไก่ ทุน เงิน อาคาร ขอไข่ ทุน เงิน ที่ดิน คอควาย ทุน สินค้า ข้อมูลตนเอง งองู ทุน สินค้า ข้อมูลลูกค้า และตนเอง ข้อ 2 การเปิดช่องทางการเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 จะได้ข้อมูลแบบใด กไก่ ข้อมูลปฐมภูมิ ขอไข่ ข้อมูลทุติยภูมิ คอควาย ข้อมูลทางวิชาการ งองู ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน ข้อที่ 3 ค่ะ เมื่อข้อมูลจากช่องทางการเรียนรู้ผ่านเข้ามาทางสมอง กระบวนการตอบสนองจะทำงานทันทีคือข้อใด กไก่ ช่องทางการเรียนรู้ ตา หู จมูก ปาก กาย ขอไข่ องค์ประกอบด้านความรู้สึก คอควาย องค์ประกอบด้านการจำได้ งองู องค์ประกอบด้านนึกคิดปรุงแต่ง ข้อ 4 ข้อใดคือผลที่ได้จากการประมวลผลพิจารณาวิเคราะห์ข้อมูลสู่ความรู้สึก กไก่ พอใจ เห็นคุณค่า ขอไข่ เฉย ว่างเปล่า คอควาย ไม่พอใจ ทุกข์ งองู จำได้ ความทรงจำ ข้อ 5 วิธีการสร้างลักษณะนิสัยที่ถูกต้องคือข้อใด กไก่ วิจารณญาณ ขอไข่ วิจารณญาณบวกการเรียนรู้ คอควาย เปิดช่องทางการเรียนรู้ บวกการตอบสนองการรับรู้ บวกไม่มีอคติ งองู เปิดช่องทางการเรียนรู้ บวกพิจารณา บวกสืบค้นข้อมูล ข้อ 6 ข้อใดคือกระบวนการพัฒนาทักษะการทำงานให้เกิดเป็นลักษณะนิสัยที่ถูกต้อง กไก่ ข้อมูล บวกการเรียนรู้ บวกสมอง บวกตัดสินใจ ขอไข่ ข้อมูล บวกการเรียนรู้ บวกสมอง บวกปรุงแต่ง คอควาย ข้อมูล บวกประสาทสัมผัส บวกสมอง บวกตัดสินใจ งองู ช่องทางการเรียนรู้ บวกสมอง บวกวิเคราะห์ บวกสมาธิ ข้อที่ 7 ค่ะ ลักษณะนิสัยหมายถึงข้อใด กไก่ พฤติกรรมที่แสดงออกทางกาย อารมณ์ ความคิด ขอไข่ การกระทำต่างๆที่ปฏิบัติอยู่เป็นประจำ คอควาย การแสดงออกเกี่ยวกับมารยาท งองู ตอบข้อกอและข้อขอ ข้อ 8 ค่ะ ประสบการณ์ภูมิหลัง มีผลต่อการวิเคราะห์ข้อมูลขององค์ประกอบข้อใด กไก่ องค์ประกอบด้านความรู้สึก ขอไข่ องค์ประกอบด้านความจำ คอควาย องค์ประกอบด้านการคิด งองู องค์ประกอบด้านการตอบสนอง ข้อ 9 องค์ประกอบด้านการนึกคิดปรุงแต่ง จะประมวลความคิดแบบข้อใด กไก่ การเรียนรู้ ขอไข่ นึกคิดแบบเดิม คอควาย คิดตามมวลประสบการณ์ งองู ความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่เชิงบวกและลบ ข้อที่ 10 ค่ะ การสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเอง เมื่อย้อนขั้นตอนตั้งแต่จุดเริ่มต้น ไปสู่ขั้นสุดท้าย การประมวลผลตัดสินใจ ขั้นตอนที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วคือข้อใด กไก่ ช่องทางการเรียนรู้ ขอไข่ ข้อมูลพื้นฐาน คอควาย การตัดสินใจ งองู การตอบสนองการรับรู้ ต่อไปค่ะนักศึกษาเรามาดูเนื้อหาของบทเรียนค่ะ ในเรื่อง การพัฒนาทักษะการขยายอาชีพให้เป็นลักษณะนิสัยนะคะ ด้านความคิดรวบยอด การสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเองค่ะ ในเรื่องนี้นะคะมีจุดประสงค์ก็คือ เมื่อนักศึกษาเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักศึกษาจะต้องสามารถที่จะพัฒนาใช้ช่องทางการรับรู้ การ รวมไปถึงกระบวนการตอบสนองการรับรู้ และสามารถพัฒนาทักษะการขยายอาชีพ ที่มีอยู่ให้มีคุณค่า ให้เป็นลักษณะนิสัยได้ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะอธิบายถึงความคิดรวบยอด การสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเอง เรามาดูกันค่ะว่ามีกระบวนการขั้นตอนอย่างไร จากภาพขอให้นักศึกษาดูข้อมูลที่ครูได้ทำกรอบสีแดงไว้นะคะ กรอบสีแดงก็คือ ปัจจัยนำเข้าความรู้ ทักษะต่างๆในอาชีพ สิ่งที่มีคุณค่ามีความหมายต่อชีวิต ประการแรกค่ะของการสร้างลักษณะนิสัยให้เกิดขึ้นในตนเองนะคะ จะต้องเริ่มต้นที่ปัจจัยนำเข้าค่ะ ปัจจัยนำเข้ามีดังนี้นะคะ 1. จะต้องรู้ทักษะในการประกอบอาชีพ หรือสิ่งที่มีคุณค่ามีความหมายต่อชีวิต การที่จะทำงานหรือประกอบอาชีพต่างๆ นักศึกษาจะต้องรู้ข้อมูลทักษะต่างๆของอาชีพเหล่านั้น ซึ่งมี4องค์ประกอบด้วยกันค่ะ 1. ทุน มีความจำเป็นในการประกอบอาชีพ แหล่งทุนมีดังนี้นะคะ ธนาคาร ทั้งเอกชนและภาครัฐต่างๆนะคะ รวมไปถึงบ้าน โรงเรือน ที่ดิน ข้อที่2ค่ะ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้า จะต้องมีความโดดเด่นน่าสนใจ รวมไปถึงกระบวนการผลิต การใช้เทคโนโลยีในการผลิต การบรรจุภัณฑ์ที่สะดุดตา และการเก็บรักษาสินค้าให้มีคุณภาพอยู่เสมอ 3. ข้อมูลลูกค้าที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ สถานที่ทำงาน รวมไปถึงการเข้ากลุ่มลูกค้า ด้วยการประชาสัมพันธ์สินค้า หรือการโฆษณาสินค้าในการส่งเสริมการขาย การที่เราจะโฆษณาสินค้าให้เข้าถึงลูกค้านั้น ในยุคปัจจุบันต้องอาศัยเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด อย่างเช่น การค้าออนไลน์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากยุคปัจจุบันค่ะ จะสามารถประชาสัมพันธ์สินค้าและขายสินค้าได้มากขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการโฆษณา และไม่ต้องเสียค่าเช่าที่หน้าร้าน เพียงแค่ขยันนำเสนอข้อมูลและสินค้า และภาพที่น่าสนใจ ให้มีจุดเด่นสะดุดตาค่ะ ต่อไปนะคะ ในกรอบสีแดงจะเห็นได้ว่า ตัวของเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการสร้างลักษณะนิสัย โดยการเปิดช่องทางการเรียนรู้นะคะ ซึ่งช่องทางการเรียนรู้เนี่ยจะเป็นข้อมูลค่ะของเรา ว่าเรามีความรู้เพียงพอ หรือมากเพียงใดที่ทำงานสิ่งนั้นนะคะ เพราะมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งในการประกอบอาชีพ ทั้งทักษะต่างๆ และการพัฒนางาน รวมไปถึงสถานประกอบการและสิ่งแวดล้อมที่น่าเชื่อถือค่ะ ดังนั้นนะคะ สรุปได้ว่าข้อมูลพื้นฐานของการสร้างอาชีพและประกอบอาชีพมี 4 องค์ประกอบด้วยกันนะคะ คือ ทุน สินค้า ข้อมูลลูกค้า และข้อมูลตัวเราค่ะ ต่อไปนะคะ ในกรอบรูปสีแดงจะเห็นได้ว่าจะเป็นประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ซึ่งตัวเราเนี่ยจะต้องเปิดช่องทางการเรียนรู้ค่ะ จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้แก่การมอง การรับฟัง การรู้กลิ่น การรู้รส และการรู้สัมผัสค่ะ ซึ่งช่องทางเหล่านี้จะเป็นข้อมูลให้เราในการที่จะพิจารณาถึงความถูกต้องและการวิเคราะห์ข้อมูลได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีดังนี้นะคะนักศึกษา 1. ตา ตาจะรับรู้และมองเห็นใช้ในการสังเกต วัตถุสิ่งของ สินค้า ผลิตภัณฑ์ สถานที่ หรือการสังเกตพฤติกรรมกลุ่มลูกค้า รวมไปถึงบุคคลที่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับอาชีพของเรา 2. หู เป็นการรับรู้และการรับฟังเสียงต่างๆ ที่เข้ามากระทบกับหูของเรานะคะ การรับฟังอาจจะได้ยินเสียงที่เราตั้งใจฟัง หรือสิ่งที่เราสนใจ หรือเสียงที่เข้ามากระทบกับหูของเราโดยไม่ตั้งใจนะคะ 3. จมูกค่ะ ใช้ในการรับรู้กลิ่น เราใช้จมูกในการสูดดมกลิ่น ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจของเราเช่นกันนะคะว่า ผลิตภัณฑ์หรือสินค้านั้นมีความน่าซื้อแค่ไหนนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ เราเปิดร้านขายน้ำชากาแฟ วัตถุดิบก็คือผงชาและกาแฟที่นำมาชงขายจะต้องมีกลิ่นหอมและมีรสชาติที่ไม่ฝาดนะคะ แล้วก็ต้องมีความแตกต่างไปจากร้านอื่นค่ะนะคะร้านน้ำชากาแฟที่เราเปิดนะคะ จุดเด่นคือร้านค้า แล้วก็รสชาติของสินค้านะคะ ต่อไปค่ะ ปากประสาทสัมผัสที่ 4 นะคะ เป็นการรับรู้รสของอาหารค่ะ ว่ามีรสหวาน เค็ม ขม เปรี้ยว เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะเกิดการรับรู้รสชาติของสินค้านั้นค่ะ ว่ามีรสชาติถูกปากของเราหรือไม่นะคะ ตัวอย่างเช่น เราเปิดร้านขายน้ำชากาแฟ วัตถุดิบที่ครูพูดถึงได้กล่าวไปแล้วข้างต้นก็คือผงชาและกาแฟ จะต้องมีกลิ่นหอม รสชาติต้องไม่ขมไม่ฝาดนะคะ รวมไปถึง ท็อปปิ้งที่เราใส่ในน้ำชากาแฟของเรานะคะ จะต้องมีความโดดเด่นค่ะ อย่างเช่น ใส่มุกลงในชากาแฟ มุกจะต้องเหนียวนุ่มนะคะ หรือจะให้เกิดความแตกต่างก็คืออาจจะใส่ฝอยทองกรอบ หรือใส่สายไหมนะคะ ที่ทำจากน้ำตาลเป็นเส้นๆ หรือใส่ไอศครีมค่ะ ก็จะสามารถทำให้สินค้าของเราเพิ่มมูลค่ามากขึ้นค่ะ ซึ่งความแตกต่างที่ทำให้สินค้าเรามีมูลค่ามากขึ้น ก็จะมีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้า และมีโอกาสสูงที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำนะคะ เพราะพอใจสินค้าของเราค่ะ 5 ค่ะ การรับรู้ทางการสัมผัสนะคะ ด้วยการใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ สัมผัสวัตถุสิ่งของหรือตัวสินค้าค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับจากประสาทสัมผัสทั้ง 5 ก็จะเข้าไปสู่ เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับจะถูกส่งไปยังกระบวนการรับรู้ที่เริ่มต้นจากสมองค่ะ จากนั้นนะคะ สมองจะรับข้อมูล เกิดการประมวลผลค่ะ เข้าสู่องค์ประกอบด้านความรู้ ด้านความรู้สึกนะคะ ซึ่งองค์ประกอบด้านความรู้สึกที่ครูวงไว้เป็นรูปกรอบสีแดงอะค่ะ จะเป็นการรับรู้และแสดงออกมา3ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือ ความพอใจ จะเห็นคุณค่านะคะ หรือความรู้สึกเฉย สุดท้ายคือความรู้สึกไม่พอใจนะคะ หรือไม่ชอบ ซึ่งความรู้สึกทั้ง3ลักษณะนี้ เมื่อเกิดการพิจารณาวิเคราะห์ตรึกตรองในการตัดสินใจ ตัวเราก็จะเกิดความรู้ คือความรู้สึกเดียวนะคะ คือความรู้สึกพอใจ เมื่อเกิดความพอใจ มีความยินดี เกิดความต้องการ ก็ตัดสินใจซื้อสินค้าชิ้นนั้นค่ะ ต่อไปนะคะ จากภาพ องค์ประกอบด้านการจำได้หมายรู้นะคะ จะประมวลว่ามีความจำอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง จะมาตอบสนองออกมานะคะ ในความทรงจำ เมื่อภาพปรากฏขึ้นในสมองของเรานะคะ ก็แสดงว่าสิ่งนั้นมีความสำคัญ ส่วนข้อมูลหรือเหตุการณ์อื่นๆที่เราจำไม่ได้ ข้อมูลเหล่านั้นก็จะหยุดลงแล้วก็หลุดไปค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ส่วนของข้อมูลค่ะที่มีความสำคัญและเราจำได้นะคะ ก็ถูกส่งไปยังองค์ประกอบด้านการนึกคิดปรุงแต่งค่ะ ซึ่งสมองจะประมวลความคิดสร้างสรรค์ออกมาเป็นสิ่งใหม่ หรือแนวทางการทำงานใหม่นะคะ เช่น ถ้าเราเป็นคนบุคลิกเชิงบวกนะคะ สมองก็จะคิดสร้างสรรค์ในทางที่ดี เพื่อจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดให้เป็นโอกาส และพัฒนาให้ดีขึ้น ในทางกลับกันค่ะ ถ้าตัวเราเป็นคนที่มีบุคลิกเชิงลบ ก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสภาพปัญหาทั้งสิ้นนะคะ เรามาดูภาพต่อไปกันค่ะนักศึกษา ความคิดรวบยอดการสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเองนะคะ ภาพนี้จะเป็นการย้อนกระบวนการทั้งหมด ให้นักศึกษาสังเกตดูลูกศรสีเหลืองนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าตัวเราย้อนกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น กระบวนการคิดรวบยอดใหม่อีกครั้ง เราจะพบว่าการตอบสนองการรับรู้ จะทำงานอย่างรวดเร็ว ถ้าทำซ้ำๆบ่อยๆ การตอบสนองก็จะรวดเร็วมากขึ้นเช่นกัน และทำให้ตัวเรายึดติด และตอบสนองอย่างรวดเร็ว เกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านั้น เมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกครั้ง ก็จะเกิดการตอบสนองอย่างอัตโนมัติจนเป็นลักษณะนิสัยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักศึกษา จากกรอบแผนภูมิการสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเอง พอจะเข้าใจกระบวนการคิดรวบยอด การสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเองมากขึ้นนะคะ มาดูภาพต่อไปกันค่ะ ในกรอบภาพนี้จะเป็นวิธีการสร้างลักษณะนิสัย การเปิดช่องทางการเรียนรู้ จากภาพที่ครูขึ้นให้นี้จะเห็นเป็นเครื่องมือสำคัญค่ะ ในการสร้างลักษณะนิสัย เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง 1 ค่ะ ความมีวิจารณญาณค่ะ เพราะการมีวิจารณญาณจะเป็นการเปิดช่องทางการเรียนรู้ ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรานะคะ 2. การตอบสนองการรับรู้ โดยการควบคุมอคติภายในของตัวเราค่ะ ให้เกิดน้อยที่สุดนะคะ นักศึกษาคะ เรามาดูวิธีการสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเองกันค่ะ ให้นักศึกษาดูข้อมูลที่ครูวงกลมไว้สีแดงๆนะคะ คือข้อมูลที่ 1 เมื่อตัวเราเปิดช่องทางการเรียนรู้โดยผ่านดวงตา หูฟัง จมูกรู้กลิ่น ลิ้นรู้รส กายรู้สัมผัส ตัวเราจะมองและรับฟังข้อมูลและสิ่งต่างๆ อย่างพิจารณา จับประเด็นสำคัญ รวบรวมข้อมูล สืบค้นข้อมูลมาเชื่อมโยงกัน จากสิ่งที่เราได้สัมผัส ภาพก็จะปรากฏขึ้นในความทรงจำค่ะ อย่างละเอียดและรอบคอบ ก็ทำให้เราสามารถแยกแยะคุณลักษณะที่โดดเด่น ข้อดี ข้อเสีย และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ จากภาพนะคะ จะเป็นภาพของ รูปทับทิมและน้ำทับทิมใช่ไหมคะ จากภาพเมื่อเราคั้นน้ำทับทิม น้ำทับทิมที่คั้นออกมาเรามองเห็นด้วยตา ว่าสีน้ำทับทิมเป็นสีแดง การมองเห็นน้ำทับทิมเป็นสีแดงนั่นคือการมองเห็นเป็นรูปธรรมค่ะ นั่นก็คือเห็นรูปร่างที่เป็นจริง นะคะ ต่อไปค่ะส่วนนามธรรมเกิดจากความคิดอารมณ์ จะเข้ามาสัมผัสและปรุงแต่งด้วยจิต ก่อให้เกิดความรู้สึกได้เฉพาะทางใจ เรามาดูตัวอย่างนามธรรมกันนะคะ เช่น การชิมน้ำทับทิม มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวและมีรสฝาด เมื่อเรามีความรู้ว่าน้ำทับทิมมีสารต้านอนุมูลอิสระมีวิตามินซีมีโพแทสเซียม และสามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดนะคะลดความดันโลหิต ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียและการติดเชื้อจากไวรัสการที่เราเกิดการรับรู้ค่ะข้อมูลเนี่ยว่าน้ำทับทิมมีประโยชน์และมีคุณค่า การรับรู้ ว่ามีคุณค่านั่นก็คือนามธรรมค่ะ จากที่ครูยกตัวอย่างไปนักศึกษาคงจะเข้าใจคำว่ารูปธรรมและนามธรรมกันแล้วนะคะ เรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ นักศึกษาคะ มาดูเรื่องการตอบสนองการรับรู้ค่ะ เมื่อข้อมูลนะคะ จากการรับรู้ผ่านเข้าสู่สมองก็จะเกิดกระบวนการทำงานทันทีค่ะ ข้อมูลที่ได้รับจากประสาทสัมผัสทั้ง5จะตอบสนองออกมาเป็นความรู้สึก ความพอใจหรือไม่พอใจ บนฐานความรู้สึกที่มีอคติน้อยที่สุด เราก็จะจำได้ค่ะหมายรู้ จำสิ่งที่เรารู้สึกว่าชอบและไม่ชอบไม่ว่าเหตุการณ์หรือบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆได้ ข้อมูลเก่าที่เรามีอยู่ในความทรงจำ และข้อมูลใหม่ที่เราได้รับเพิ่ม ก็จะเกิดการประมวลผลในส่วนที่เกี่ยวข้องกันค่ะ จากภาพนะคะ จะเป็นการสรุปการใช้ทักษะการขยายอาชีพเป็นลักษณะนิสัย เมื่อตัวเราเปิดช่องทางการรับรู้ด้วยการอ่านการศึกษาการหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพหรืองานที่เราทำอยู่ สมองเกิดการประมวลข้อมูล หากเรามีอคติน้อย หรือไม่มีเลยก็จะเกิดการคิดปรุงแต่งอย่างสร้างสรรค์จะทำให้จิตใจของเราสงบและมีสมาธิ เกิดทักษะการคิดการตรึกตรองอย่างมีวิจารณญาณ คิดอย่างละเอียดรอบคอบ จะทำให้ผลการคิดวิเคราะห์ของเรามีโอกาสถูกต้องสูงมากขึ้น ดังนั้น หากนักศึกษาสามารถกระทำตามกระบวนการเหล่านี้ได้ ก็จะทำให้ตัวเราเกิดการพัฒนาทักษะการทำงาน ให้เกิดลักษณะนิสัย และปรับสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ จะทำให้เกิดการคิดที่มีประสิทธิภาพ สามารถดำรงชีพ การงานที่ทำอยู่ให้มีความมั่นคงและมีความสุขค่ะ ต่อไปนะคะนักศึกษา เรามาดูเฉลยกันค่ะ ทั้ง 10 ข้อนะคะ ที่ให้ทำไปตั้งแต่ก่อนเข้าสู่บทเรียนค่ะ เรามาดูเฉลยข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นความรู้ทักษะของการประกอบอาชีพ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ สาเหตุที่ตอบงองูเพราะว่า ข้อมูลพื้นฐานของการประกอบอาชีพ มีอะไรบ้างคะ มีทุน ทักษะความรู้ ความสามารถในกระบวนการผลิตนะคะ แล้วก็ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลตัวเรา ถ้าหากมีเพียงพอก็จะสามารถบริหารจัดการ การจัดจำหน่ายสินค้า และการประกอบอาชีพได้สำเร็จค่ะ ต่อไปเรามาดูเฉลยข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อที่ 2 การเปิดช่องทางการเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 จะได้ข้อมูลแบบใด ข้อนี้ตอบงองูนะคะ เพราะว่าการเปิดช่องทางการเรียนรู้โดยผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ตัวเราจะสามารถรวบรวมสืบค้นข้อมูลได้อย่างละเอียดรอบคอบ อย่างมีวิจารณญาณ และสามารถแยกแยะคุณลักษณะที่โดดเด่น และคุณลักษณะรองและผลกระทบได้อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ เฉลยข้อที่ 3 ค่ะ เมื่อข้อมูลจากช่องทางการเรียนรู้ ผ่านเข้ามาทางสมอง กระบวนการตอบสนองจะทำงานทันทีคือข้อใด ข้อ 3 ตอบขอไข่นะคะ เพราะว่าองค์ประกอบด้านความรู้สึก เมื่อรับข้อมูลเข้ามากระทบความรู้สึก จะตอบสนองออกมาทันที แบบพอใจหรือไม่พอใจนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเฉลยข้อที่ 4 กันค่ะ ข้อที่ 4 ข้อใดคือผลที่ได้จากการประมวลผล พิจารณา วิเคราะห์ข้อมูลสู่ความรู้สึก ข้อที่ 4 นี้ตอบกอไก่นะคะ เพราะว่าองค์ประกอบด้านความรู้สึก เมื่อข้อมูลเข้ามากระทบความรู้สึก เกิดการประมวลผลวิเคราะห์และตัดสินใจ จะตอบสนองออกมาเป็นความรู้สึกเดียวเท่านั้นนะคะ คือความรู้สึกพอใจ และเห็นคุณค่า ก็ตัดสินใจกระทำสิ่งนั้นนะคะ ต่อไปมาดูข้อ 5 กันค่ะ ข้อที่ 5 วิธีการสร้างลักษณะนิสัยที่ถูกต้องคือข้อใด ข้อนี้ตอบข้อคอควายค่ะ เพราะว่าเมื่อตัวเราเปิดช่องทางการเรียนรู้ รวบรวมข้อมูล สืบค้นข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบ มีความคิดที่มีวิจารณญาณ จึงจะสามารถควบคุมคติ ในตนเองได้ และทำให้เกิดการตอบสนองการรับรู้อย่างมีสมาธิ ผลการตัดสินใจก็ถูกต้องมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อใดคือกระบวนการพัฒนาทักษะการทำงานให้เกิดเป็นลักษณะนิสัยที่ถูกต้อง ข้อที่ 6 นะคะ ตอบข้อคอควาย เพราะข้อมูลที่ได้มาจากประสาทสัมผัสทั้ง 5 จะมีการเชื่อมโยงกันไปสู่กระบวนการตอบสนองการรับรู้ เข้าสู่สมอง สมองก็จะแปลความหมายออกเป็นความรู้สึกพอใจ เมื่อเกิดความพอใจก็จะทำให้เกิดความ จำได้หมายรู้ ในสาระสำคัญ จากนั้นก็จะคิดปรุงแต่งเพิ่มเติมอย่างสร้างสรรค์เป็นสิ่งใหม่ หรือแนวทางใหม่ ในการทำงานค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ลักษณะนิสัยหมายถึงข้อใด ข้อนี้ตอบข้ององูค่ะ คำตอบที่ถูกทั้งกอไก่และขอไข่นะคะ เพราะว่าลักษณะนิสัยก็คือการกระทำต่างๆที่ตัวเราแสดงออกมาเป็นประจำ ทั้งทางกายจะด้วยคำพูด สีหน้าท่าทาง อารมณ์ และความคิดค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ประสบการณ์ภูมิหลังมีผลต่อการวิเคราะห์ข้อมูลขององค์ประกอบข้อใด ข้อที่ 8 นี่ตอบขอไข่นะคะ เพราะประสบการณ์เดิมที่เราประทับใจและพอใจ ก็จะคงอยู่ในองค์ประกอบด้านการจำได้หมายรู้ค่ะ ต่อไปมาดูเฉลยข้อที่ 9 นะคะ องค์ประกอบด้านการนึกคิดปรุงแต่งจะประมวลความคิดแบบข้อใด ข้อที่ 9 นี้ตอบข้ององูนะคะ เพราะองค์ประกอบด้านการนึกคิดปรุงแต่ง จะประมวลความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งใหม่ แนวทางใหม่ เพื่อที่จะสามารถประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 10 การสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเอง เมื่อย้อนขั้นตอนตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปสู่ขั้นสุดท้าย การประมวลผลตัดสินใจขั้นตอนสุดท้าย ไปถึงการตอบสนองอย่างรวดเร็วคือข้อใด ข้อ 10 นี้ตอบข้ององูค่ะ การตอบสนองการรับรู้ เพราะการสร้างลักษณะนิสัยให้กับตนเอง หากมีการกระทำต่อตามขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแบบซ้ำๆบ่อยๆ การตอบสนองการรับรู้ ก็จะทำงานอย่างรวดเร็วจนติดเป็นนิสัย เป็นอย่างไรบ้างคะ จากที่ได้เฉลยแบบทดสอบไป นักศึกษาที่ทำได้ 1-6 ข้อ ขอให้กลับไปอ่านเนื้อหาทบทวนอีกครั้ง ส่วนนักศึกษาที่ทำได้มากตั้งแต่ 6 ข้อขึ้นไปก็อย่าประมาทนะคะ ให้ไปอ่านซ้ำอีกครั้งเช่นกันนะคะ และพบกับครูได้ใหม่ สวัสดีค่ะ
จากที่ครูได้อธิบายไปทั้งหมดนั้น ในหัวข้อที่ 2 เรื่องการพัฒนาทักษะการขยายอาชีพให้เป็นลักษณะนิสัย นักศึกษาก็ต้องกลับไปอ่านทบทวนอีกครั้งนะคะ จากหนังสือ รายวิชา ทักษะการขยายอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสำหรับวันนี้เติมความรู้กับครูพี่นัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ